สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับหนูน้อยมหัศจรรย์ที่หลายๆคนบอกว่านี่คือเปเล่แห่งยุคใหม่ อย่างหนูน้อยเอ็นดริกที่ได้ทำการย้ายมาที่ Real Madrid ด้วยค่าตัวมหาศาลนะครับ ตัวของเอ็นดริกเองเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กมากๆอยู่นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยอายุเท่านี้จะถามว่าเด็กมากไหมก็ต้องเรียกว่าเด็กมาก แต่ในกรณีอายุเท่ากันนะก็มีนักเตะหลายๆคนที่ได้โอกาสลงเล่นค่อนข้างเยอะแล้ว อย่างลามีนยามาลเองอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่งขึ้นมาเนาะอายุก็น้อยกว่าเอ็นดริกซะอีกนะครับผมแต่อันนั้นน่ะมันก็เป็นเหมือนนโยบายของบาร์ซ่าที่มักจะนำเด็กอายุน้อยๆเนี่ยดันดาวรุ่งขึ้นมาอยู่บ่อยๆ แต่มาดริดเนี่ยเราจะไม่ได้ค่อยเห็นอะไรแบบนั้นนะครับ คนที่เป็นดาวรุ่งมากๆเนี่ยอายุ 18-19 อาจจะได้ลงบ้าง แต่ก็คงไม่ได้เป็นตัวจริงหรอก ได้เป็นตัวสำรอง หรือไม่ก็ถูกไปให้เล่นชุด B นะครับ อย่างเด็กมหัศจรรย์คนก่อนของมาดริดที่ซื้อมาเนี่ยนะครับผมหนึ่งในคนที่ดังมากๆเลยอ่ะก็ทนอยู่ไม่ไหวนะ เพราะว่าไม่ได้ลงตัวจริงสักที ก็ต้องย้ายออกไปนะครับผมไปยืมตัวบ้างไปทำอะไรบ้าง อย่างตัวของมาร์ตินโอเดการ์ดอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถขึ้นมาในตอนที่เขานั้นเป็นดาวรุ่งได้ สุดท้ายตอนนี้ก็ไปแจ้งเกิดกับอาร์เซนอลถูกไหม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมการจะอยู่มาดริดเนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามาดริดอ่ะคือทีมที่ดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเองอ่ะผู้เล่นปกติเนี่ยมันก็เก่งมากๆ แล้วก็มีการแข่งขันสูงกันอยู่แล้ว ที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริง การที่เอนดริกย้ายมาแล้วเขาจะคิดว่าโอ้โห มันเป็นเด็กมหัศจรรย์เว้ย ฉันมาถึงปุ๊บฉันก็จะแย่งตัวจริงมาเลย มันคงจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผม เอนดริกเองเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าไม่มีทางเบียดตัวจริงได้ครับ ตัวจริงเองเนี่ยมีใครมีโรดิโก้ วินิซิอุส จูเนียร์ เอ็มบัปเป้ จูดเบลลิงแฮม มึงจะเบียดยังไงอะต่อให้ขาดไปคนนึงเนี่ยก็ยังเบียดไม่ได้เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมยังไงซะมันก็ควรจะรู้ก่อนอยู่แล้วว่าถ้าย้ายมามาดริดเนี่ยยังไงตัวของเอนดริกเองอ่ะก็จะไม่ได้ลงตัวจริงในอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าอย่างแน่นอน อาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยกว่าที่เขาเนี่ยจะแผลงฤทธิ์ออกมาได้ ในตอนช่วง pre-season เองเนี่ยก็ได้โอกาสลงเล่นไปแต่ก็ยังไม่ได้มีผลงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน ล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมมีรายงานข่าวออกมาว่าทางเอนดริกเองเนี่ยมีความประสงค์ที่จะย้ายออกจากมาดริดแบบยืมตัวครับ ก็คือไม่เอาแล้วไม่ทนสู้ต่อแล้วรู้ไปว่าสู้ไปเนี่ยก็สู้ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เป็นตัวจริงอย่างแน่นอน และตอนที่เขามาซ้อมกับมาดริดเองเขาก็รู้ตัวแหละ ว่าเขาต้องปรับตัวกับยุโรปอีกเยอะนะครับผมฟุตบอลในยุโรปเนี่ยมีจังหวะที่แตกต่างจากฟุตบอลในอเมริกาใต้เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นต้องปรับตัวอีกเยอะนะครับผมแล้วก็เรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยก็ต้องเพิ่มอีกด้วยนั่นเองทำให้ตอนนี้เอนดริกเริ่มที่จะอยากออกแล้วนั่นเองนะครับโดยจากข้อมูลเนี่ยนะครับผมเอนดริกได้แจ้งมาว่าถ้าตัวของเขาไม่ได้โอกาสลงสนามมากพอ ในครึ่งฤดูกาลแรกที่เขามาถึงนี้เนี่ยตัวของเขาจะขอไปยืมตัวในตลาดกลางฤดูกาลนะครับผมนั่นก็คือตลาดฤดูหนาวในช่วงเดือนมกราก็จะขอยืมตัวไปอยู่ทีมอื่น ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องที่ผิดความคาดหมายอะไรหรอกนะครับผมแต่สำหรับเอนดริกเองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องผิดหวังสักหน่อยเพราะเขาอาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันเป็นหนูน้อยมหัศจรรย์ฉันมาถึงเนี่ยฉันจะทำให้โลกช็อกฉันจะแบบสร้างความแตกต่างได้แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นอาจจะต้องไปทีมอื่นซะมากกว่าที่จะให้โอกาสเขาได้มากกว่านี้ซึ่งถามว่าตรงนี้มันแปลว่าอนาคตของเอนดริกกับทางฝั่งของมาดริดมันจบเลยหรือเปล่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับมันก็แค่เป็นเหมือนการปล่อยให้เด็กคนนี้ไปเติบโตก่อนได้ประสบการณ์มากขึ้นได้ลองใช้ชีวิตในแบบนักฟุตบอลจริงๆมากขึ้นแล้วค่อยกลับมาที่มาดริดอีกครั้งก็ยังไม่สายนะครับผมณวันนั้นเองที่เขากลับมาเนี่ยอาจจะยืมตัวไปปีหนึ่งหรือ2ปีกว่าจะกลับมาเนี่ยก็คงมีประสบการณ์มากขึ้นเยอะแล้วแล้วก็พร้อมที่จะท้าชนตำแหน่งตัวจริงกับรุ่นพี่ในทีมหรือไม่ใน4ประสานของมาดริดเองเนี่ยอาจจะมีใครบางคนย้ายออกจากทีมไปก็ได้ก็เปิดที่ว่างให้กับเอนดริกนั้นได้เข้ามาเติมเต็มเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่การแตกหักกันระหว่างตัวของนักเตะกับทีมแต่เป็นแค่การเห็นโอกาสที่ดีที่สุดของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นเองครับอยู่ต่อไปก็ไม่ได้พัฒนาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นออกไปยืมตัวเมื่อเวลาอันเหมาะสมค่อยกลับมาน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ Football World ในวันนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับหนูน้อยเอนดริกคนนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ